ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอและมัน
ลูกค้าจะได้รับไฟตัวจริง หลังจากชำระเงินแล้วเท่านั้น i Nat Voice Over by เอ
มุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อ
ฟ โอ ยูคนในชุมชน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่บ้านเปรมฤทัย วิโรธทวมอ้น หรือน้องมัน มาแล้ว วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา จะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ โปรดเลือก วิโรธทวมอ้น หรือน้องมัน เบอร์หนึ่ง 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 เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางเมืองใหม่ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง เลือกเบอร์หนึ่ง วิโรธทวมอ้น หรือน้องมัน เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางเมืองใหม่ อย่าลืม พ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านเปรมฤทัย เข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง เลือกเบอร์หนึ่ง วิโรธทวมอ้น หรือน้องมัน เบอร์หนึ่ง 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 เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบางเมืองใหม่ เลือกเบอร์หนึ่ง กาเบอร์หนึ่ง กาน้องมันให้ชนะขาด กาเบอร์หนึ่ง เลือกเบอร์หนึ่ง เลือกวิโรธทวมอ้น หรือน้องมัน กาเบอร์หนึ่ง ให้ชนะขาด เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทษพอหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy ชอบจริงๆไม่ได้